สวัสดีครับทุกคนครับ TT Unboxing มาเลยครับ เราเจอกันเป็นประจำครับ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ กับการ Unbox แกะกล่องแนะนำสินค้าใหม่ครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ เคสที่วางอยู่ด้านข้างนี่ก็เห็นผ่านตามา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปีแล้วนะครับ มันมีตัวใหม่ด้วยเหรอ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ ตัวนี้คือเป็นเคสในตระกูล Core P ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์เป็น iconic ของทางตระกูล Core เลยครับ วันนี้เนี่ยจะมาในรุ่น Core P สาม TG Pro ครับ มีคำว่า Pro ต่อท้าย เป็นตัวเสริมเพิ่มเติมในจุดต่างๆ ให้คุณได้อัปเกรดฮาร์ดแวร์ของคุณได้แบบเต็มๆครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มที่เรื่องของดีไซน์ก่อนเลยนะครับสำหรับตัว Core พี สาม ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย pattern ต่างๆเนี่ยก็ยังคงเอกลักษณ์ที่เป็นตัวตระกูล Core P อยู่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในตลาดของ ที ที และครองตลาดมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เป็นทรงที่เป็น Open Frame ครับนะครับ เป็นเคสทรงแบบเปิด มีกระจก Temper Glass หนึ่งแผ่นขนาดใหญ่ ความหนา สี่มิลลิเมตร จุดที่จะอัปเกรดขึ้นมานะครับ ที่มาเป็นรุ่น Pro เลยจุดแรกที่ผมจะบอกเลยก็คือตัวนี้ครับ ตัวฐานด้านล่าง ซึ่งตัวก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นขาค้ำเป็นขาเป็นจุดๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นฐานลักษณะคล้ายๆตัว Core พี หก นะครับ ที่จะเป็นฐานแล้วก็มันจะดูแข็งแรงมั่นคงกว่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว Dimension ของตัวเคสตัวนี้ที่จะแตกต่างจาก Core พี สาม ก่อนหน้านี้นั่นก็คือเพิ่มขนาดเข้ามาประมาณ สามถึงสี่ เซนทั้งด้านกว้างและก็ด้านสูงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ด้านบนตรงนี้เขาจะเพิ่มพื้นที่ด้านบนเข้ามา เพื่อให้ขยับเพลทตัวนี้ติดตั้งทั้งด้านหน้าและก็ด้านบนได้ ให้สามารถติดตั้งหม้อน้ำโดยที่ไม่ชนเมนบอร์ดได้ ก็จะเพิ่มส่วนสูงด้านบนเข้ามา เช่นเดียวกันด้านกว้างครับนะฮะขนาดก็จะเท่ากันตัวนี้ dimension อยู่ที่ ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เราสามารถติดตั้งเมนบอร์ดที่เป็น อี เอ ที เอ็กซ์ ขนาดใหญ่ได้นะครับรวมไปถึงกราฟิกการ์ดที่เป็น สี่พัน ซีรีส์นะครับที่กินพื้นที่ได้โอ้ขนาดค่อนข้างใหญ่มหึมาเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้นะครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ผมถือว่าตรงนี้เป็นด้านหน้าของเคสคือด้านหน้าแหละนะครับ ก็ด้านหน้าของตัวเคสเนี่ยถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยจุดแตกต่างที่แตกต่างจาก Core พี สาม ก่อนหน้านี้นั่นก็คือบริเวณนี้ครับ ซึ่งจะเป็น bracket นะครับที่สามารถติดตั้งพัดลมหม้อน้ำ radiator ได้สูงสุด สาม ตอน รวมไปถึงพัดลม สิบสอง เซนได้ สาม ตัวนะครับด้านหน้า ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยคุณสามารถขยับได้ ขยับในที่นี้คือคุณสามารถติดตั้งได้ สอง ตำแหน่ง คือขยับจากอันนี้นะครับยกจากอันนี้ออกแล้วก็มาติดตั้งด้านบนตรงนี้เผื่อบางคนอยากติดตั้งพัดลมด้านบน หรือ radiator ที่อยู่ด้านบนนะครับอยากให้ข้างหน้าโล่งๆ ติดตั้ง เอส เอส ดี หรือหม้อน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ย้ายมาด้านบนได้นะครับอันนี้สามารถที่จะ flexible ได้ตามตระกูล Core P Series ส่วนบริเวณนี้ครับนะครับก็จะเป็น ไอ โอ Panel นะครับก็จะมีตั้งแต่ปุ่ม power เปิดปิด ยู เอส บี Type A นะครับที่เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ สอง พอร์ต Type C นะครับ สามจุดสอง นะครับ หนึ่ง พอร์ตที่เป็นความเร็ว สิบ กิกะบิต แล้วก็จะมี สามจุดห้า มิลลิเมตรหูฟังไมโครโฟนนะครับแล้วก็ปุ่ม Reset ครับ ทีนี้มาดูด้านในบ้างนะครับ จุดติดตั้งฮาร์ดแวร์ต่างๆ ผมก็จะไล่เรียงตั้งแต่บริเวณนี้เลย ซึ่งตรงนี้คุณสามารถติดตั้ง Radiator หรือหม้อน้ำได้อีกหนึ่งจุดนะครับ ได้ สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ติดตั้งด้านหน้าก็ติดตั้งตรงนี้ ไม่ได้ติดตั้งด้านบนก็ติดตั้งตรงนี้ได้ หรือถ้าใครไม่ได้ติดตั้งหม้อน้ำนะครับหรือ Radiator ก็สามารถติดตั้ง เอส เอส ดี ที่เป็น สองจุดห้า นิ้วได้นะครับ แล้วก็จุดอัปเกรดอีกจุดหนึ่งที่อยู่ในบริเวณนี้ก็คือ มันจะมีความลึกลงไป ติดตั้งหม้อน้ำที่เป็นขนาดหนาๆได้นะครับ ขยับเข้ามาด้านในตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านบนตรงนี้จะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยบริเวณที่เป็นจุด service เมนบอร์ดเนี่ยจะอยู่บริเวณประมาณนี้เลย แต่นี้มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้ขยับ bracket ตรงนี้มาติดตั้งด้านบนได้ แล้วจะมีพื้นที่ของตัวหม้อน้ำนะครับ นั่นหมายความว่าไม่ชนเรื่องของเมนบอร์ดแน่ๆนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดที่สามารถติดตั้งได้ตั้งแต่ขนาด eATX ATX Micro ATX Mini ATX รองรับได้หมดเลย ถัดลงมาบริเวณที่เป็นตัวกราฟิกการ์ด คุณสามารถติดตั้งการ์ดจอได้ทั้งแนวนอนและก็แนวตั้งนะครับ ก็ค่อนข้าง flexible อยู่แล้วตรงนี้ ความยาวของการ์ดครับ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิเมตรหรือ สี่สิบห้า เซนได้สบายๆนะครับ หรือแม้กระทั่งที่คุณจะติดตั้งแท้งน้ำบริเวณนี้ที่เป็นแทงขึ้นมาถ้าใครติดตั้ง แอล ซี เอส ก็สามารถขยับแทงเข้าไปด้านหน้าอีกนิดนึงได้ แล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับกราฟิกการ์ดด้านล่างครับก็จะเป็นพื้นที่ของ power supply ครับ ขนาด ยี่สิบ เซนลูกยาวๆ ลูกใหญ่ๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เต็มที่เลยครับ ติดตั้งได้เลยสบายมากครับ สำหรับด้านหลังนะครับก็จะมีพื้นที่การจัดเก็บสายไฟต่างๆนะครับพื้นที่ในการร้อยสายไฟรูลอดสายเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างทำได้ดีแล้วออกแบบมาให้ตอบโจทย์สำหรับทุกๆจุดนะโดยเฉพาะด้านหน้านะครับเวลาเราติดตั้งพัดลมหลายๆตัวเนี่ยเราก็ต้องหาทางเข้า ซึ่งมันจะมีทางเข้าของสายเนี่ยประมาณ สี่ จุดด้วยกันเท่าที่เห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะนั้นเนี่ยเวลาคุณจะเก็บสายร้อยสายหายห่วงเลยครับคุณจัดการความสวยงามของสายได้นะครับเช่นเดียวกันกับด้านล่างนะครับพื้นที่ที่เป็นสายของตัว power supply นะครับก็สามารถที่จะจัดการได้ดีช่องใหญ่ แล้วก็ด้านบนสายไฟเลี้ยง แปด พินนะครับ สายลอดต่างๆ ยี่สิบสี่ พิน คือมีทุกจุดก็สามารถจัดเก็บได้ แล้วก็ที่สำคัญคือด้านหลังคุณสามารถติดตั้ง เอส เอส ดี ที่เป็น สองจุดห้า นิ้วได้นะครับ บริเวณนี้ได้สูงสุดถึง สาม ตัว แล้วก็ตรงนี้เนี่ย สามจุดห้า นิ้วได้สูงสุดถึง สอง ตัว หรือบริเวณนี้ถ้าคุณติดตั้ง bracket สามจุดห้า นิ้วเนี่ยได้ สอง ตัว สองจุดห้า นิ้วก็ได้ สอง ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ที่เป็นด้านหน้าที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับ ต้องบอกว่า Core พี สาม ที จี นะครับ ถ้าผมจะสรุปภาพรวมนะครับ จริงๆ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่เขาอัปเกรดขึ้นมาจนเป็น Core พี สาม ที จี Pro เนี่ย ก็มีหลายจุดเหมือนกันนะนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดอัปเกรดที่พัฒนาต่อเนื่องมาจากตัว Core พี สาม ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครที่สนใจเคสที่เป็น Open Frame เนี่ย ผมว่า Core พี สาม ยังยังไม่ได้เอาไปจากตลาดนะ ยังมีวางจำหน่ายเรื่อยๆและขายดีอยู่ตลอดสำหรับคนที่ชอบสาย hardcore ตามชื่อรุ่นของเขาอะครับ ชอบสายตกแต่งโดยเฉพาะคนที่วางแผนจะติดตั้งชุด แอล ซี เอส หรือชุดน้ำเนี่ยผมว่าตัว พี สาม นี่เหมาะมาก เพราะว่ามันทำได้ทุกอย่างทางเดินน้ำก็เห็นชัด แท้งน้ำก็สามารถจัดการได้ โดยเฉพาะตัวนี้ที่อัปเกรดแล้วเนี่ยมี bracket ด้านหน้า ด้านข้างก็ได้ หรือย้ายมาติดตั้งด้านบนก็ได้ ซึ่งคุณสามารถจัดการแบบ flexible ได้เลยนะครับรวมไปถึงขนาดที่ใหญ่ขึ้น มีพื้นที่ในการตกแต่งฮาร์ดแวร์มากขึ้นนะครับฐานที่แข็งแรงมากขึ้น นะครับ ทุกอย่างเนี่ยอัปเกรดขึ้นมา แล้วก็จะมีพอร์ต Type C มาให้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า พี สาม TG Pro เนี่ยออกมา สอง รุ่นนะ จะมีสีดำแล้วก็สีขาวที่เป็นเวอร์ชันที่เป็น Snow Edition นะครับสำหรับราคานะครับที่วางจำหน่ายเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวสีดำนะครับแล้วก็ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวสีขาวที่เป็น Snow Edition นะครับคุณก็สามารถดูที่ร้านค้าชั้นนำได้แล้วนะครับชื่นชอบก็จัดไปเป็นเจ้าของได้ครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าครับ สวัสดีครับ